สวัสดีฮะในคลิปนี้จะพามาเก็บดาบคู่นะฮะโคตรเจ๋งเลยเรียกว่าเอามาแทนมูนเวลได้เลยฮะสำหรับผมนะครับนี่นะนี่คือท่าแรกนะท่าแรกมาแบบนี้ดาบไฟ ระบำตึกชึ่งนะ โอเซ่ แล้วนี้ก็เป็นอีกดาบนึงนะฮะเรียกว่ามาแทนมูนเวล ผสมกับดาบจันดับได้เลยนะฮะเนี่ย แล้วนี่คือแบบ อีกแบบหนึ่งนะฮะมันคือ พระจันทร์คู่นั่นเองนะฮะเรียกว่าแดกค่าอินระดับเจ็ดสิบสองเลยตอนนี้ผมอยู่ที่นี่นะฮะหน้าป้อมปราการนะฮะเพื่อนๆก็สามารถเดินมาที่นี่ได้นะครับง่ายๆนะฮะในเกมนี้เราจะมาใช้จุดนี้เป็นจุดสามัญชนนะฮะ อาวุธที่ผมพกมานี่ก็กากากนะขวานน้ำแข็งนะแต่เขาบอกว่าทำไมมันใช้ดีวะ มาถึงหน้าประตูเราจะเจอกับโทรนะฮะโทรน้อยๆของเราที่สามารถวิ่งผ่านได้อย่างสบายๆหรือถ้าอยากสู้ก็เชิญนะฮะสำหรับผมโกนะฮะเพราะว่าไม่มีเสื้อใส่ เอาเราเราจะวิ่งไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อนๆสามารถสกิปให้มันเร็วๆได้นะฮะ ในด่านนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนอกจากหวานะหวา บวกเลย พี่คนนี้กำลังตุ๋ยหมาอยู่นะฮะเราก็จัดการด้วยน้ำแข็งแล้วนะไม่อยากจะเข้าใกล้นะฮะเขาก็ชื่นฉ่ำหัวใจนะฮะ ได้ เข้ารูนี้นะฮะ รูแห่งนี้เรียกว่าถ้าจอยไม่ดีขวานจะสั่นแบบผมนะฮะ เดี๋ยวด้านหน้านี้จะมีเนินนะฮะเนินแห่งนี้ก็จะมีพี่คนหนึ่งนะครับเรียกว่า สยดสยองมากเลยนะฮะเห็นไหมครับนั่นไง แล้วตรงนี้มีที่เก็บของด้วยนะฮะสามารถมาเก็บกันได้เลยนะครับ มันคือ ตำราคราฟนั่นเองนะฮะเรียกว่าเป็นคราฟระดับสูงนะฮะกว่าเดิมนะครับเรียกว่าตำราคราฟแบบเก่านั้นลืมไปเลยไม่ต้องเก็บเลยนะครับ แต่ของคราฟใหม่นี่เก็บยาก เอาเราเราจะปล่อยให้พี่คนนั้นนะฮะเขาเดินไปที่สงบสงบของเขานะฮะเขาดูท่าทางเขาเหนื่อยมากนะเราก็วิ่งไปเลยฮะโดยที่เขายังตามอยู่ด้านซ้ายนี้เจอของประตูจะมีพวนนะฮะแล้วก็มีเศษเสี้ยวนะฮะให้ใช้เศษเสี้ยวที่พวนเลยนะฮะเพื่อให้ตัวเรานั้นเจ็บน้อยๆนะฮะเช็คพรตรงนี้นะฮะแล้วก็รีบโกยจากพี่คนนี้ทันใด ออกมาถึงหน้าประตูด้านหน้าจะถูกล็อกนะฮะเราจะต้องไปไขนะครับ จะมีเงี้ยงให้เราดันนะฮะลงไปด้านล่างนี้จะเชื่อมีหมาด้วยนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าสามารถวิ่งได้นะฮะเอาศัตรูไปสะสมแถวๆนู้นได้นะฮะรับรองว่าเพียบเลยครับ แต่แนะนำว่าฆ่าจากด้านบนก่อนดีกว่าจะมาทางนี้นะฮะจะมีน้ำตดนะครับ น้ำตดแห่งนี้ไม่รู้ว่าเป็นทางระบายน้ำของปราสาทหรือเปล่ารู้สึกกลิ่นตุตุพี่รึกมีเต่าด้วยนะฮะสองตัวไม่รู้มีไว้ทำไมด้านนี้จะมีทางขึ้นไปนะฮะน่าจะเป็นสำหรับอาชีพรางท่อนะครับของปราสาทแห่งนี้นะฮะ ขึ้นไปขึ้นไปนะขึ้นไปเรื่อยๆด้านซ้ายจะมีแมงด้วยนะครับจัดการก่อนเลยนะด้วยขวานน้ำแข็งด้วยขวานน้ำแข็งไปเป็นฟ้านะ บอกเลยว่า ต้องรีบเคลียร์นะฮะเจ้าตัวนี้เพราะว่ามันจะทำให้เราติดแงกอยู่ตรงนั้นนะครับผมตายไปแล้วนั่นคือศพของผมนั่นเอง เอาละหลังจากที่เราเก็บศพตรงนี้มาแล้วนะให้เรามาตรงนี้นะครับเราจะเปิด แง้มนะฮะ เราก็จะมาเปิดประตูนะครับคราวนี้เราก็สามารถเช็คพรได้นะฮะ หรือถ้าเราตายเราก็สามารถเดินเข้าประตูมาได้เลยนะฮะขึ้นไปด้านบนก็จะเจอกับ นี่นะฮะ ทางนี้มีพวนที่เราเช็คเมื่อกี้นะฮะพวนล่าสุดของเราตรงนี้ก็สามารถ ฟาร์มพี่ลูกตุ้มนั้นเมื่อกี้ได้นะแต่ลูกตุ้มนั้นตกครั้งเดียวนะครับผมบอกเลยว่าต้อง เอ็น จี เท่านั้น แต่พวกนี้แนะนำว่าให้ไล่ฆ่าให้หมดนะฮะมันจะสะสมนะครับทำปลายทางนะฮะเราก็ใช้ขวานน้ำแข็ง แวแว ไม่ยอมไม่ยอม เอ้ย พวกทหารแมมเมอร์นะฮะผมเรียกว่าแมมเมอร์นะ จะเรียกว่าแมมแหมได้นะฮะ เป็นไงแล้วขวานน้ำแข็งรอบนี้ไม่ได้กากนะ อืมกากตอนนี้แหละไอ้คนเล่นมันกากฮะโบเป็นไงเราฟันดีนะผมบอกเลย ถ้าใช้สองมือบอกว่าติดสถานะน้ำแข็งโคตรดีเลยนะฮะแต่ว่าต้อง เอ็น จี สองเท่านั้นนะครับถึงจะได้สองอันเอาเราเราจะเดินทางกันต่อนะบริเวณนี้ก็จะ มีหมากับตูดแล้วนะฮะ มาทางด้านนี้นะครับด้านบนนี้ก็จะมีพวก พวกนี้นะฮะตาแก่หายตัวนะครับเป็นอะไรที่โคตรแสบฮะและด้านซ้ายก็ระวังด้วยนะนั่นคือ พี่แคเรียของเราเองนะฮะไม่ยอมไปขายแอร์นะครับปล่อยให้สู้หมาอีกต่างหากเคลียร์หมาก่อนนะฮะเพราะว่าพี่แคเรียแม่งโดน พี่แคเรียคนนี้นะฮะกลิ้งเป็น แล้วก็ parry เป็นด้วยนะครับ บวกเลยแต่ถ้าฆ่าได้เพื่อนก็จะได้ ดาบแคเรียนะฮะ แล้วก็ได้ เจ้าสงครามนะฮะ ดาบ พลดาบนะฮะเรียกว่าเป็นดาบใหญ่ด้วยโอ้ยแล้วผมเองก็ หนีดีกว่านะฮะไม่สู้นะฟันทีเดียวแบบกูเกือบตายนะฮะ ขนาดเล่นเลือดเยอะๆนะเนี่ยเลือดระดับสี่สิบนะฮะตอนนี้ผมบอกเลย เลี้ยวขวาไปแล้วก็จะเจอกับแก๊งนี่นะฮะราซูรีนะฮะแก๊งดาบราซูรีกินสโตน ดาบนี้ เอาละเราใกล้จะถึงแล้วนะครับ โอ้ยเจอแก๊งคนแก่หายตัวนะฮะ ทางด้านขวาที่ประตูนี้เปิดได้นะครับเป็นรั้ว รั้วชาวสวนนะฮะ เอาละ ตอนนี้ศัตรูสะสมไปหมดมึงฟันกันมันเลยคว้าตัวก่อนนะ เราไปกันแล้วฮะตอนนี้ผมพกนี้ด้วยเคลียร์ทางนะฮะตอนนี้ผมก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่ต้อง ดูผม ตายนะฮะ เอาละมาถึงบริเวณนี้นะฮะ ใกล้จะถึงแล้ว เราก็ขึ้นไปด้านบนนะครับ ปราสาทนี้เดินทางง่ายนะฮะมาเก็บง่ายนะครับ แล้วก็ได้ของดีนะฮะแนะนำเลยนะครับด้านซ้ายนี้ก็มีของให้เราเก็บด้วยนะฮะ แวบ นี่คือสิ่งที่เราได้นะฮะกุญแจเวทนั่นเองนะครับ แสดงว่ามีให้เหมือน ภาคแรกเลยนะครับ เรียบร้อยฮะขึ้นลิครับ เตรียมต่อสู้ได้เลย ด้วยชุดแบบนี้ นี่ครับ มาทางนี้นะฮะ ขึ้นไปด้านบน เราก็จะเจอพรแล้วต่อไปก็จะเป็นห้องบอสแล้วนะครับ วับ เอาละ ที่นี่จะสามารถเรียกเพื่อนได้ด้วยนะครับ ในคู่มือนะฮะเขาชาวบ้านเขาบอกว่าสามารถเรียกได้สองตัวนะครับแต่เผอิญผมมาแบบแวบแวบเวิร์บเวิร์บมาเลยนะฮะนี่ฮะมันจะเรียกเพื่อนได้ด้วยนะครับ ผมก็จะเรียกเพื่อนเข้าไปนะฮะแล้วก็ summon อีกทีนึง ปกติมันจะพุ่งเข้ามาเลยนะครับแต่เผอิญมันคงเห็นผมตาย ก็เลยค่อยๆมา เพื่อนกูครบแล้ว รอดไม่รอดผมใช้นี่นะฮะหอกมนุษย์โคลนนะครับ แล้วก็ไม่ใส่เสื้อนะฮะใส่กางเกงอย่างเดียว มนุษย์โคลนใส่เข้าหอกน้ำแข็งนะฮะ คือมันเป็นอะไรที่ล้มดีมาก แล้วก็มันมีระยะนะฮะ เพราะว่าผมไม่ใช่สายขุกในนะครับ เรียบร้อยฮะ ถึกนะครับบอกเลยนี่ขนาด สองหมื่น เข้าไปแล้วนะฮะยังลดนิดเดียว ดาบนี้มันจะฟันตรงก่อนนะฮะแล้วก็ปาดวนนะครับ ให้หลบนะฮะ เฟสแรกจะเป็นลักษณะนี้นะครับ มันจะเข้ามาบู๊นะฮะ แล้วก็ใช้ดาบนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะไปดูเฟสสองกันดีกว่านะฮะ วับ ดูเพื่อนแทงฮะ ยามาขอเออเอาละเข้าสู่เฟสสอง ปั๊บ เฟสสองนะปั๊บนี่เสกดาบมาแล้วถ้านายเสกดาบมาตั้งนานนายคงชนะเราไปแล้วนี่นะฮะ เรียกว่าแทนมูนเวลได้เลย โคตรแรงแล้วเบาด้วย เดินช้าลดเลยทีเดียว มัน ไม่ค่อยจะเสียเสียดาย เอาละนี่เป็นท่าไม้ตายของเขานะฮะกระโดดธรรมดานะครับโดดสามครั้งนะฮะรอบที่สามก็หน่วงนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จัดการไปสุมทุยได้เลยครับ เรียบร้อยเนาะโอ้โหเกือบตายรอบนี้ผมฟุกมากกว่า และนี่ก็จะพุ่งมาแล้ว เพื่อนไปไหน เพื่อนมาโอ้โห ว่าโอ้โห แม่งมูนเวลชัดๆนะฮะมูนเวลเวอร์ชันใหม่ แถมจันดับ ปาก แม่งปาด ตอนปาดนี้แหละฮะที่ต้องหลบนะฮะเพราะว่าโดนบ่อยๆทำได้เลย ไม่ตายน้องพี่รอพี่ก่อน เฮ้ยลาก่อนน้องแปะ เรียบร้อยนะฮะ เลลาน่า อัศวิน จันคู่นะฮะ เอาละเดี๋ยวเราจะไปแลกกันนะครับ แนะนำว่าให้เก็บระฆังสุสานเอาไว้นะฮะเราจะได้ก๊อปปี้เอาไว้แต่ว่ามันคนละสายกันไปเลยนะครับทั้งสอง แบบนี้นะฮะ เรากลับมาหาอีป้านี่นะครับอีป้าไม่ตายนะฮะ นี่เราสามารถแลกดาบได้นะครับแล้วก็แลกจันได้นะฮะ บอกเลยว่า <laughs> จันแม่งต้องการอินนะครับและต้องการฉลาดนะฮะระดับเจ็ดสิบสองเลยทีเดียวเรียกว่าต้องไป restat ใหม่เอาเรามาดูดาบคู่ที่ผมได้มานะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆคงจะแลกกัน เป็นดาบนี่แน่ๆเลยนะฮะ บอกเลยว่าผมจะใช้แทนมูนเวลไปเลยละกันนะดาบนี้ แวบแวบเป็นไงแล้ว คือมันขึ้นไวฮะขึ้นท่าไวแล้วก็นี่ขนาดไม่บวกแล้วเนี่ยใช้งานได้ดีเลยทีเดียว เรียกว่าบอสมึง วอตมัชชิมานี่ดับไปเลยฮะดับแจกไปเลย ขึ้นท่าเร็วกว่าบอสที่นี่มากเลย งงงงงงใครใครมาย่างอะไรที่นี่โอ้โหดูสิช้าไปเลยบูมบูมแล้วเอฟเฟกต์บอกว่างามนะเอฟเฟกต์กินสเปคหรือเปล่า <laughs> ใครที่เครื่องกระตุกบอกเลยว่ามีร้องนะฮะ แดมฮะแหลมโบแหลมโบ โอ้ยแม่งทิ่มหัว เอ้ยอย่านี่ตั้งท่าเร็วฮะตั้งเร็วแล้วก็ปุ๊บโอกาสพลาดน้อยนะเวลาตั้งท่าไม่เหมือนกับมูเวลนะฮะ แล้วก็อุจิคาตุนะนะครับ เรียบร้อยเป็นไงเล่าเหล่าทหารทหารทั้งหลายสู้กับคนแก้ผ้าได้หรือเปล่าและนี่ก็คือเครื่องรางที่ผมใช้นะฮะ แล้วก็ดาบ ที่ไม่บวกอะไรเลย นี่ เป็นไงเล่า ถ้าเบญจรงค์ไฟ ที่เข้าขัด ไงเล่าร้อนไหม เรียกว่าไฟผสมเวทแล้วกันนะเนี่ยไม่ใช่ไฟนะสีแข็งนะ วัดวัดวัด เท่จริง ฆ่าศัตรูตัวระยะประชิดได้สบายเลยนะครับ บอกเลยว่าระหว่างที่หันหลังอยู่นี่ไปติ้ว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 ได้เลย เอาละเดี๋ยวเราจะมาดูอีกรูปแบบหนึ่งนะ นั่นคือ Rennora Twin Moon นะครับ จันทร์สองเม็ด ผมได้ทำการแรกนะฮะ แล้วได้ทำการ restat มานะครับ Twin Moon นี้นะฮะ ใช้ช่องว่างเยอะอยู่เหมือนกันนะ นี่นะฮะมันจะ bump ลงพื้นนะฮะ แล้วก็ถ้าศัตรูกระโดดก็คือแบบร้องฮะ ถ้า พี วี พี เขาบอกเลยว่าร้อง ร้องอะไรก็คือโดนตู้ <laughs> แรงมากเลยนะฮะ เขาบอกเลยว่าไอ้คาถาที่ผมถือนะครับ ไม่ได้ตีบวกนะฮะ กากมาก แต่เวทที่ออกมานี่โคตรแรงนะ แล้วผมก็รี stat มาให้แค่พอดีสำหรับ ใส่จันเท่านั้นนะฮะ แล้วการยืนของมันค่อนข้างสูง